ผมเลิศพง์พงเจริญปรีชาปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสังแมกอำเภอพัทลักจังหวัดศีสะเกตผมเองเป็นโรคมาก่อนโรคเกาอันดับแรกนะครับตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดตอนนี้ไตเริ่มกำเริ่มหนักระยะที่3มาเรื่อยๆตอนี้เป็นหัวใจต่อก็หายใจไม่สะดวกนะอยู่ประมาณ -78 เดือน โรคไตามาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล้วลหละผมก็ไม่ฟอกผมก็กลับมาบ้านวิทย์ที่สี่ที่ห้าเท่าวิทย์ที่ห้าครับฟอกแล้วจะให้ฟอกแล้วคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอกหลังอย่างนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซโรลิตินสี่วันชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้วจนหมดชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองก็หมอก็นัดอีกความดันก็ลดเบาหวานก็ลดจากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยครับทีนี่ก็เขาก็นัดสามเดือนครั้งได้อย่างหนึ่งที่อำเภอ,อมีท่านปลัดท่านก็เขาไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่ก็นันไปทําอะไระทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเชยก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินกินหมดไปสามชุดสี่ชุด ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากข้าบวชข้าตาตเป็นยังไงบ้างครับทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามีคนทักคนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปประชุมเขาก็จะทักเอาคดครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานก้าวหัวใจไตนะครับทานเถอะครับผมก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะอาย่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลย3มเดือนสามเดือนเต็มๆเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ฝากไว้นะครับัวน,นิตินช่วยได้จริงๆ